สิ่งที่ทุกคนจะได้ชมดังต่อไปนี้นะครับผมเป็นเพียงแค่ความสนุกที่ผมตัดมาเป็นไฮไลท์จากไลฟ์สดเท่านั้นนะครับผมหากใครอยากที่จะสนุกแบบนี้สามารถเข้าไปสนุกกันได้เลยนะครับผมผมจะไลฟ์สดทุกวันเป็นเวลาหกโมงเย็นถึง สี่ห้าทุ่มอะไรก็ว่ากันไปก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันไปชมคลิปกันได้เลยหากท่านใดกำลังมองหาร้านเติมเกม Black Clover M ผมขอแนะนำ Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีด้วยคุณภาพผู้ใช้งานจริงมากกว่า หนึ่งแสน คน คลิกเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคลเวอร์เพย์เกม ดอท คอม เติม Black Clover M วันนี้ใช้เพียงแค่ เอ เอ ดี คุ้ม สาม ต่อ หนึ่ง คุ้มจัดกับแพ็คอัญเชิญต่างๆที่ไม่ซ้ำกับในเกม สอง ได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด หนึ่งร้อย บาท เลื่อนลงไปใต้ล่าง Description ใส่โค้ด INTSAMA ก็จะได้รับส่วนลดลดเพิ่มไปอีก และอย่าลืมนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay ถุงภาพลวงตา เก้าสิบห้า ใช่ไหมอู้ติด เก้าสิบห้า พอดีเลย ปึ๊บ ลองวางคล้ายๆกันนี่แหละ ชาร์ลอต วิลเลียม ลองดูว่าจะเป็นไง วิลเลียม โอเคตามนี้ เดี๋ยวดูของก่อน จะโดนตีใน พี วี พี ไหมอะ ถ้าเกิดผมสับของเนี่ย สับมาสักชิ้นครับ แล้วก็ปักหมุดไว้หมดยัง อีกร้อยสิบโล เมื่อไหร่จะได้ เอาเวลชาร์ลอตเลยครับ ได้ครับ ได้ได้ เดี๋ยวลองดู ลองดูแบบนี่นะครับ เอาแบบตามมีตามเกิดดูก่อน ไม่สีไม่สีอ๋อ โอเค ส่วนชาร์ลอตเอาถึกไปเลย อืม ที่มาสปักไว้แล้วครับ โอเคครับ ได้ อืม อืม ทำห้าดาวได้เลยวิลเลียม ทำไมคุณไม่ทำ ทำไมคุณไม่ทำไว้ อันนี้คือพร้อมทุกอย่างเลย ผมควรสุ่มเอาแอสซ่าห้าดาวไหมครับ ตอนนี้สามดาว สามดาวไปก่อนได้นะ สามดาวไปก่อนได้นะครับ ไม่แย่นะ สามดาวไปก่อน เออ สามดาวไปก่อนได้ครับ สามดาวก่อนได้ สามดาวก็เล่นได้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ต้องถึงขั้นห้าดาวก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า ไม่มีคงมีของอะไรเงี้ย อันนี้ถึก โห ของ อันนี้ถึก แล้วก็ใส่ไปแล้วกัน ไปเปิดเลยครับ มีสี่ชิ้นรออีกงาน <laughs> โอ้โห เวอร์มาก อ่ะ โอเค ก็น่าจะประมาณ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง ผมลืมละ ห้าดาววิลเลียมทำอะไรได้ละ โอเค มีการ์ดวิลเลียม อ่าฮะเวลสอง แอสซ่า แอสซ่าน่าจะไปห้าถ้าไม่ใบผมว่าตาย ใช่ใช่ มันติดใบกันหมดเลยไงแต่แก อู้ สวย เนี่ยทำดี ผ่านละใช้โกดเฟี้ยวครับเฟี้ยว การ์ดชาร์ลอตด้วยพี่ ฮะ ยังไม่ได้ใส่เหรอ ยังไม่ได้ใส่เหรอ ไม่เป็นไร ผมเอามาวับ ไอ้นี่เอา ลองดู เมื่อกี้ตอนผมเล่นผมก็ไม่มีการ์ดชาร์ลอตเหมือนกัน เปลี่ยนการ์ดด้วยพี่ไม่ เดี๋ยวลองดูก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนเอาทีหลังนะครับ ถ้าไม่ผ่าน ให้มันฮิวกันไป อันนี้ก็ตีบอสนี่แหละ วิลเลียมก็โยน turn ไป ไม่มี อ๋อ โอเค ปึ้ง ปึ้ง อู้ ตีแรงอ่ะ เดฟเราแอบน้อยอยู่นะ อุ้ย เฮ้ย ในวันที่เดฟน้อยยังมากับดวงอยู่ ป้องกันอย่างสมบูรณ์ แต่โดนทุกดอก เหมือนที่คุณ ฟานบอกอะ ป้องกันสมบูรณ์แต่งงทำไมโดนทุกดอก ลดความเร็วได้อยู่ โอ้ เข้า turn แล้วนะครับ เข้า turn แล้ว ได้วิลเลียม buff โอเค ชาร์ลอตได้ buff ด้วยนะครับ เฟี้ยวเลย ลองดูว่าจะได้สักเท่าไหร่ ไม่มีปั่น กูไม่มีปั่นนะ อีกแล้วเหรอ ชีวิตกูมันอนาถจังวะ อืม สองแสน กูตุย อุ้ย ข้าคือผู้อยู่รอด ถ้าได้ปั่นอีกทีอ่ะ ได้ปั่นแล้ว ได้ปะวะ ลำได้ไหม ลำ มึงลำขึ้นมา ลำมา ลำ โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่มุมโจมตีด้วยแหละครับ อยากให้แอสซ่าออก turn buff รัวๆ ผมว่าผ่านนะ ผมว่าได้นะ เลเวลห้าเลยอ่ะ อันเนี้ย อู้ เชี่ยนิดเดียว อย่าตี อัน เออ ผ่านแล้ว ผ่านแล้วน้อง ผ่านแล้ว พี่บอกเลยว่าผ่านแล้ว <laughs> ผ่านแล้ว เห็นปะ เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลย <laughs> ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว เย่ ตีไปเท่าไหร่ ดู นี่ไม่ห้าดาวเนี่ย คุณฟานดูสิ ก็ยังผ่านได้นะ เห็นไหม จีจี้นะครับ จีจี้ เห็นปะ ประคองเลือดมันดีๆครับ พยายามประคองเลือดดีๆ